สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Mami Tarot นะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a Deck หัวข้อสำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง หรือช่วงเทศกาลนี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับคนโสดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้อากาศเย็นๆแบบนี้คนโสดหลายๆคนคงจะอยากจะหาที่พักพิง หรือซบไออุ่นจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ทำสมาธินะคะ แล้วก็ไปเลือกกองไพ่กันได้เลยค่ะ มีไพ่ทั้งหมด สี่ สำรับนะคะ สำรับที่หนึ่ง สำรับที่สอง สำรับที่สาม สำรับที่สี่นะคะ ให้ลูกดวงตั้งจิตแล้วก็ตั้งสมาธิให้นิ่ง เลือกกองไพ่ที่ถูกใจที่สุดมาหนึ่งกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หากเลือกเรียบร้อยแล้วไปรับชมคำทำนายได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เลือกเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ สำหรับที่หนึ่งก็คือสำหรับนี้นะคะ โกลเด้นนะคะ โอเคค่ะ ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนโสดนะคะ ความรักที่ผ่านมาที่จริงเราก็มีคนคุยคุยแหละ เราเคยมีคนคุย เคยมีคนแบบมีความสัมพันธ์ร่วมกันมาก่อน แล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้คลิกกันมากเท่าไหร่นะ อ่า เรายังไม่ได้มีความไว้วางใจ มีความให้ใจกันและกันมากเท่าที่ควรนะคะ ที่ดูแล้วเหมือนคบไประวังไปอ่ะ แล้วก็มีความขี้น้อยด้วย อืม ขี้น้อย ขี้หงุดหงิดใจ แล้วก็มักจะสงสัย แล้วก็ค่อนข้างที่จะตั้งแง่ในตัวคนรักค่อนข้างสูงเนาะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเรานะคะ แล้วก็มองว่า เอ่อ ความสัมพันธ์มันควรจะเป็นไปได้ด้วยดีแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต่างคนต่างยุ่ง ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน สิ่งที่เคยคุยด้วยกันมันก็ลดน้อยลง ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มีใครอีกคนนึงเข้ามาแทรกแซงแหละนะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นการคุยคุยที่คุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ มันออกมาเป็นประมาณนั้นนะ แล้วก็ดูแล้วกลายเป็นแบบว่าเขาดูเลือกแล้วก็ให้ความสำคัญกับอีกคนมากกว่าเรานะคะ เดี๋ยวลองดูช่วงนี้นะคะว่าคนโสดนะเราเป็นยังไงบ้าง อ้าวคนโสด คนโสดจริงๆ คนโสดที่เลือกกองนี้อ่ะ ส่วนตัวเราเองก็มีการออกเดินทางตามหารักแท้เหมือนกันนะคะเนี่ย คือเราก็เปิดใจแล้ว แล้วเราก็เหมือนกับว่าออกเดินทางตามหาความรักแหละ เราไม่ได้อยู่เฉยๆ เราพยายามเอาตัวเองไปยังสถานที่ที่จะได้พบเจอใคร หรือสถานที่ที่เราจะได้แบบ มีโอกาสพบเจอคนที่เราถูกอกถูกใจ แล้วก็มีโอกาสได้เจอคนนั้นจริงๆนะคะ ตามไพ่นะคะ ขึ้นมาว่าคนที่เลือกกองนี้ช่วงนี้มีโอกาสพบเจอคนจากการเดินทางหรือจากการไปยังสถานที่ต่างๆนะ ก็คือเราต้องออกเดินทางก่อนแหละ แล้วเราก็จะมีโอกาสเจอคนนั้นนะคะ ที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบว่า อืม ไม่ได้หวือหวามากมายนะคะ พูดถึงเรื่องหน้าตาก็ไม่ได้ดึงดูดเรามากมายเท่าไหร่เนาะ แต่ออกแนวแบบ เป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ อบอุ่นนะคะ เขาให้ความอบอุ่นกับเราได้นะ เดี๋ยวดูหน่อยนะว่ามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นไหม ว้าว กับคนนี้นะคะ สามารถสานต่อได้เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้แหละ แต่ว่าทีเนี้ยรู้สึกว่ายังมีเคมีหรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะ มันยังเข้ากันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเหงาอ่ะ เราสามารถคุยคุยแล้วก็ ศึกษาดูใจเขาไปก่อนได้นะ คนที่เข้ามาช่วงนี้ แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไปไม่ work เท่าไหร่ เพราะว่า ดูแล้วมันยังเข้ากันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้รู้จักกันมากพอ แล้วก็เหมือนกับว่านิสัยอะไรใจคออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยจะ นิสัยใจคอก็ดูไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ สำหรับคนที่เลือกกองนี้คนโสดถือว่ามีโอกาสที่จะเจอนะ ความรักความสัมพันธ์จากการเดินทางหรือจากการออก เดินทางไปยังต่างจังหวัดต่างสถานที่ <coughs> หรืออาจจะเป็นในจังหวัดก็ได้ค่ะ แต่เป็นการเดินทางไปยังที่ใหม่ๆดี มากกว่าแหละ เราก็มีโอกาสจะได้พบเจอเขานะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ เราจะเป็นคนเข้าหาด้วยนะคะ อือฮึ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันนะคะ สำหรับท่านที่เลือกสำรับที่สองนะคะ ก็คือกองนี้เนาะ โรแมนติกทารอตนะคะ ดอกกุหลาบนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูหน่อยนะคะว่าคนโสดเนาะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง อืม คนที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ไม่เบาเลยนะคะ ก็คือเราเป็นนักรักเลยแหละนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนี่แหละ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์เรามันอยู่ในรูปแบบของมันไม่ค่อยจริงจังมากนะคะ ก็คือเหมือนแบบความสัมพันธ์แบบ เออ รักสนุกไปวันๆมากกว่าเนาะ แล้วก็มักจะมีคนคุยแต่ว่าไม่มีการผูกมัดกัน แล้วก็เรามีช้อยส์มากนะ มองว่าที่ผ่านมาเรามีตัวเลือกเยอะมาให้เลือก แล้วก็ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่มีใครที่เติมเต็มเราได้ด้วยแหละ เราก็เลยได้แต่แบบ อืม คุยๆไปก่อน ยังไม่ได้รู้สึกรักหรือผูกพันอะไรมากนะคะ ต้องเรียกว่านักรักนะคะ กองที่สองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักนะคะ ว่าปัจจุบันเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับนักรักท่านนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ สถานการณ์ความรักปัจจุบัน เป็นยังไงคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้คนโสดนะคะ ต้องบอกว่าโสดจริงๆเนาะ เราเองแล้วเราเองอะรู้สึกว่ามีความพยายามเหมือนกันที่จะเข้าหาหรือ พยายามแบบว่า <coughs> เข้าหาคนที่เราเล็งๆอยู่เนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนนี้เขาค่อนข้างที่จะอิกนอเราเลยระดับหนึ่ง ก็คือไม่เชิงอิกนอมากก็คือเหมือนกับว่าเขาจีบยาก อืม คนคนนี้ที่เรากำลังจะเข้าหาหรือเราเล็งเขาอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเราเข้าไปใน ใจเขาได้ยากมากนะ แล้วก็รู้สึกว่ามีท่าทีที่เขาจะแสดงความชัดเจนกับเรานะว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ชอบนะ เขาไม่อยากสานต่อนะเนี้ย มีโอกาสนะคะที่จะ โดนตัดบทตัดความสัมพันธ์ได้สูงนะคะสำหรับนักรักกองที่สองนะคะ แต่รู้สึกว่ายังไงอ่ะเราเองก็มีช้อยส์มากอยู่แล้วแหละ แต่รู้สึกว่าเราอ่ะชอบคนนี้เราอยากที่จะแบบ เราอยากที่จะคุยกับคนนี้เราอยากเอาชนะใจเขาให้ได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นเดี๋ยวเราจะเหนื่อยนะ ก็คือบางทีเราอาจจะโดนตัดบทหรือตัด ตัดความสัมพันธ์ฉึบเลยนะ อดสานต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ แต่ก็ต้องถือว่า เราไม่ได้เศร้ามากแหละ เพราะว่าเหมือนกับว่าบางทีเราเองก็ไม่ได้เปิดใจหรือยังไม่ได้ทุ่มเทให้เขาเต็มร้อย แต่มันออกแนวว่า เออ เราอยากจะเรียนรู้คนคนนี้ อยากไปต่อกับคนคนนี้ เออ ประมาณนั้นนั่นแหละ ฟีลเราก็เลยไม่ได้ดูเศร้ามากนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะ มีความแห้วอยู่นะกับคนนี้นะ ยังไม่ได้ไปต่อเท่าไหร่ แล้วก็ ยังไม่ได้มีการแบบ ออกเดทหรือทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ คนที่เราเล็งไว้เนาะ อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อาจจะแห้วไปก่อนนะคะ แต่ว่ามองว่าเราก็มีตัวเลือกมากแหละนะ ยังไงก็ค่อยๆคุยไปก่อนละกันนะคะ ลองดูคนที่เข้าๆมาด้วย บางทีเราไม่ค่อยชอบคนที่เราเข้ามาเท่าไหร่ แต่ก็มองว่า อืม เรา สามารถคุยไปก่อนได้ถ้าเราเปิดใจนะคะ อือฮะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ อือฮะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านคำทำนาย คำพยากรณ์คนความรักคนโสด สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ นี่ค่ะ Star Spinner Tarot นะคะ สำหรับกองสีม่วงนี้นะคะ โอเค ความรักของคนที่เลือกกองนี้ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างคะ อือฮะ รู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันจะเป็นความรักระยะไกลตลอดเลยนะคะ ก็คือเป็นคนเป็นความรักทางไกล เป็นความรักที่แบบจะต้องติดต่อกันผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น แล้วก็มันมันยังไม่มีโอกาสได้พบกันสักทีเนาะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันด้วยความไกล ความไกลเนี้ยมันทำให้ระยะห่างในความรู้สึกเรามันห่าง ต่างคนต่างรู้สึกห่างออกกันไปออกไปเรื่อยๆแหละ ถึงแม้ว่าเรารู้นะคะว่าเขายังเป็นเขายังมีความสำคัญกับเราอยู่ เขาเองก็รู้ว่าเราเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาเหมือนกัน แต่เหมือนกับว่าระยะทางมันทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นไปได้ยากนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยถูกค่อยๆเลือนหายไปได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โอเคแล้วมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนโสดอืมโอเค อือฮึอืมสำหรับคนโสดนี่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าอะเราก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเขามาก คือให้ใจมากรักมากนั่นแหละค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความเป็นไปได้อะไรหลายๆอย่างอะ <coughs> มันทำให้เรากับเขาไม่สามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้ แล้วเรายังรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลยนะคะ คือเรายังรู้สึกเสียใจอยู่กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ มันทำให้ตอนนี้ตัวเราเองก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเต็มร้อย แล้วก็ไม่เชิงปิดกั้นตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนเหมือนยังไม่พร้อมมีความรัก ส่วนตัวเราก็พยายามเปิดเปิดตัวเองอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่า คือ <coughs> ท่าทีของเราอ่ะมันดูปิดกั้นไปนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าคนภายนอกมองอย่างเงี้ย คนภายนอกเขาก็จะมองว่าเราเหมือนเจ้าหญิงน้ำแข็งค่ะ เหมือนเอลซ่าแบบ <coughs> ดูหยิ่งๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาหานะคะ มันเป็นอย่างนั้นไป แต่ที่จริงแล้ว คือเราไม่ได้ปิดกั้นแหละ แต่ว่าสภาพจิตใจเรายังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้มองว่ายังต้องอาจจะมีความเป็นโสดอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหงา เพราะว่าเราพึงพอใจที่เราจะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ <coughs> อืม เนี่ยนะคะ ดูแล้วยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้มีความรักเข้ามาเท่าไหร่นะ แต่ออกแนวว่าเราค่อนข้างที่จะรัก แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองมากแหละระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ถึงกับเหงานะคะ อืม เพราะว่าชีวิตโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อ่าฮะ ส่วนตัวเรื่องความรักยังไม่ปรากฏมาโดดเด่นนะคะ ตัวเราเองอ่ะ เอ่อ คือบางทีเราต้องพยายามแบบว่า พยายามแบบว่า friendly มากขึ้นนะคะ หรือพยายามแบบ บางทีลุคภายนอกเราอาจจะดูแบบว่าน่าเกรงขามมากเกินไป ทำให้หลายๆคนไม่กล้าเข้ามาหา ไม่กล้าเริ่มที่จะแบบมีความสัมพันธ์เริ่มมาจีบเราก่อนนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นไปสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองปรับลุคภายนอกนิดนึงก็ได้ให้แบบว่า <coughs> ให้ดูแบบ ให้ดูอาจจะแบบ ดูไม่น่าเกรงขามมากเท่าที่ควรนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันที่กองที่สี่นะคะ สำหรับนี้นะคะ After Tarot นะคะ ท่านที่เลือกกองที่สี่ค่ะ <coughs> ขอดูความรักนะคะว่า ความรักที่ผ่านมา คนที่เลือกกองที่สี่ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ เอ๊ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยเรื่องของอารมณ์เนาะ ทั้งๆที่เรากับเขาอาจจะยังรักกัน แล้วก็ดูแล้วยังมีเยื่อใย ดูแล้วเรากับเขาอะค่ะยังมีเยื่อใยต่อกันและกันอยู่เนาะ แต่เหมือนกับว่าด้วยอารมณ์ของเรา แล้วก็มัน ความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยอารมณ์ แล้วก็ความใจร้อนมากเกินไปนะคะ มันก็เลยมีเหตุผิดพลาดเกิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันเริ่มเอื่อยๆเฉยๆ ถึงขั้นนิ่งเฉยอะ อืม มันมีการหายไปแบบ ดื้อๆของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยมันก็เลยความสัมพันธ์มันก็เลยห่างๆหายๆไปนะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะที่ผ่านมา แล้วก็ ของเรานะคะ สถานการณ์ความรัก อุ้ย จะเป็นยังไง นี่ไง ว้าว จริงๆมีโอกาสเจอเลยนะคะเนี่ย อือหือ มีโอกาสเจอความสัมพันธ์เข้ามาแบบฉับฉวยนะ แต่ว่า แต่ว่าทีนี้คนที่เข้ามาเขาค่อนข้าง popular นะคะเนี่ย เขาเป็นที่นิยมแหละ คือคนคนนี้ที่เข้ามาเขาสามารถให้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็ระยะยาวกับเราได้แหละ แต่เหมือนกับว่าความรู้สึกของเรากับเขาอะมันยังไม่ถึงขั้นความรักเนาะ แต่ว่า มันออกแนวชอบๆกัน แล้วก็มีใจให้กันนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับ รักหรือ ต้องการแบบใช้ชีวิตด้วยกันขนาดนั้นนะคะ มันอยู่ในขั้นแบบขั้นแรกอยู่เนาะ เอาเป็นว่าคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาแบบรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็ ทีนี้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่า มัน บางทีเรากับเขาอะค่ะดูแล้วนะ จะมีการพูดคุยกันแบบลับๆเงียบๆไม่เปิดเผยนะ อ่า เป็นไปได้เหมือนกัน คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแอบคุยไปก่อนยังไม่ถูกเปิดตัวนะ แต่ว่า มีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันและกันแหละ แต่ว่าเหมือนต่างคนต่างยังกักความเป็นตัวของตัวเองอยู่ ก็คือยังไม่ได้เผยตัวตนของตัวเองอ่ะให้กับเขาได้รับรู้นะ ยังไม่ได้โชว์ทุกด้านให้กันได้รับรู้ รู้จักกันแค่ผิวเผิน มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าคนที่เลือกกองที่สี่นี่ไม่แห้วที่สุดแล้วนะเนี่ย ดูแล้วมีคนเข้ามา มีความสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นรักชอบเท่าไหร่ คนที่เข้ามามีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่ค่อนข้าง popular แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ เป็นหนุ่มฮอตว่างั้น เป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เรากับเขาอาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ๆก็ spark กัน อืม เป็นประมาณนั้น แต่ว่าในส่วนของการคุยการสานสัมพันธ์อ่ะ มันจะเป็นไปอย่างเงียบๆ อืม ไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราเองก็ไม่ได้บอกเขาทุกเรื่องด้วย อืม เกี่ยวกับตัวเรา แล้วก็เขาเองก็เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้บอกเราทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ลองค่อยๆดูไปก่อนนะคะ ว่ามันมีโอกาสที่มันจะพัฒนาไปแบบรวดเร็วแบบเร็วเกินไปเนาะ แต่มองว่าถ้าค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่ะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใช่ได้เลยนะคะเนี่ยกองนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ